เฮ้ย เปิดเลยไปไหนแดดซอง ไปตุกเราอะ
ใต้ใต้ทำโตทำเมือง
ไม่ได้ทำเรือ
มัวเยอะเลยแต่เนี่ย
ไม่ต้องแก้ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ โดยรอบก่อนนะครับทุกคนร้อนมากตอนนี้โอ้โห โคตรร้อนเลยทุกคน นี่ อาจจะดูเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับเพราะว่าแดดร้อนนะ อันนี้นะจ๊ะ ลูกสาวใครนะ กูแม่ง อ๋อ เดี๋ยวมีการอัญเชิญถ้วยธูปขึ้นบนรถนะทุกคนเรามาดูกันนะครับนี่เชิญป้ายแล้วนะครับเชิญป้าย แล้วนะครับเชิญป้ายประดับ ประทับบนรถนะครับเพื่อจะออก แห่สาธุชนนะครับ นี่ก็เป็นโก ป้ายโกบุญกงนะครับ โกบุญกงนี่แกจะเป็นรถนำเพราะว่าแกจะกำจัดสิ่งไม่ดี นะครับคันที่สองก็จะเป็นซากง นะครับแกเป็นทหารเก่า คันที่สามก็จะเป็นยีกง แล้วก็คันสุดท้ายก็จะเป็นตัวกงตามตำนานก็ว่าตัวกงนี่กลัวผีก็เลยต้องมาคันที่สาม นะครับ ไม่ใช่เรียงจาก1 2 3นะครับเรียงจาก3 2 1นะทุกคน โอ้ยตกใจหมด นี่เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว เราจะไม่เข้าไป ขวางการจราจรกันนะครับ นี่สากง ได้เวลาแล้วนะครับได้เวลานะครับอัญเชิญกระถางธูปขึ้นบนรถ ออกโปรดสาธุชนย่านตาขาวนะทุกคนวันนี้